เคยไหมคะ ที่คุณเดินทางไปต่างประเทศ แล้วต้องทนคิดถึงคนที่อยู่ทางบ้าน ไม่กล้าแม้แต่จะยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหา เพราะกังวลกับบิลค่าโทรศัพท์มหาศาลที่จะตามมา หรือต้องคอยวิ่งหาซื้อซิมการ์ดท้องถิ่นใหม่ทุกครั้งที่ย้ายประเทศ ซึ่งบางทีก็ยุ่งยากวุ่นวาย จนผ่านให้การเดินทางไม่สนุกอย่างที่คิด คุณรู้หรือไม่ว่ามีเทคโนโลยีที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ที่จะช่วยให้คุณประหยัดค่าโทรต่างประเทศได้อย่างมหาศาล และยังคงใช้เบอร์โทรศัพท์เดิมของคุณได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ เทคโนโลยีที่ว่านี้คืออะไร และมันจะเปลี่ยนประสบการณ์การเดินทางของคุณให้คุ้มค่าและสะดวกสบายได้อย่างไร นี่คือเรื่องราวที่เราจะมาทำความเข้าใจกันอย่างละเอียดในวันนี้ เพื่อให้การสื่อสารระหว่างประเทศของคุณเป็นเรื่องง่าย ปลอดภัย และที่สำคัญที่สุดคือ ประหยัดค่าใช้จ่ายได้อย่างเหลือเชื่อ ก่อนอื่น เรามาทำความเข้าใจกับข้อเท็จจริงพื้นฐานเกี่ยวกับเทคโนโลยีนี้กันก่อน เทคโนโลยีที่เรากำลังพูดถึงคือ WiFi Calling หรือที่รู้จักกันในชื่อ VoWiFi ซึ่งย่อมาจาก Voice over Wi-Fi ตามชื่อที่บอกไว้ เทคโนโลยีนี้คือการอนุญาตให้โทรศัพท์ของคุณโทรออกและรับสายผ่านเครือข่าย Wi-Fi แทนที่จะผ่านเครือข่ายโทรศัพท์มือถือแบบดั้งเดิม ไม่ว่าจะเป็น 2G 3G 4G หรือ 5G สิ่งที่คุณต้องการมีเพียงการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่าน Wi-Fi ที่เสถียร โทรศัพท์มือถือที่รองรับ และที่สำคัญที่สุดคือ ผู้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือของคุณจะต้องสนับสนุนบริการนี้ด้วย นั่นหมายความว่าหากคุณเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi ในโรงแรม คาเฟ่ สนามบิน หรือแม้แต่ในที่พักส่วนตัวของคุณ โทรศัพท์ของคุณจะสามารถโทรออกและรับสายได้เหมือนอยู่บ้าน โดยไม่จำเป็นต้องมีการเชื่อมต่อสัญญาณโทรศัพท์มือถือใดๆเลย และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ คุณยังคงใช้เบอร์โทรศัพท์เดิมของคุณ เบอร์เดียวกับที่คุณใช้ในประเทศได้ตามปกติ ทุกคนสามารถโทรหาเบอร์ของคุณได้เหมือนเดิม คุณโทรหาใครได้เหมือนเดิม เพียงแต่ข้อมูลเสียงการโทรของคุณจะถูกส่งผ่านอินเทอร์เน็ต แทนการส่งผ่านคลื่นวิทยุของเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ ซึ่งโดยปกติแล้วการโทรออกและรับสายผ่าน WiFi Calling เมื่ออยู่ต่างประเทศ จะถูกคิดค่าบริการในอัตราเดียวกับการโทรในประเทศ หรือในอัตราเดียวกับการโทรทางไกลระหว่างประเทศตามแพ็กเกจที่คุณมีกับผู้บริการของคุณ ซึ่งส่วนใหญ่จะถูกกว่าการโทรแบบโรมมิ่งเป็นอย่างมาก หรืออาจจะฟรีเลยก็ได้หากแพ็กเกจของคุณมีสิทธิ์โทรฟรีอยู่แล้ว การทำงานเบื้องหลังของมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไร โทรศัพท์ของคุณจะตรวจสอบว่ามีการเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ดีพอหรือไม่ หากมีการเชื่อมต่อที่ดี โทรศัพท์ก็จะสลับไปใช้ WiFi Calling โดยอัตโนมัติ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย สังเกตได้ง่ายๆ จากสัญลักษณ์บนหน้าจอโทรศัพท์ที่จะแสดงคำว่า WiFi Calling หรือสัญลักษณ์โทรศัพท์พร้อม Wi-Fi ขนาดเล็ก ซึ่งบ่งบอกว่าคุณกำลังใช้บริการนี้อยู่ ประโยชน์ที่เห็นได้ชัดเจนคือการหลีกเลี่ยงค่าบริการโรมมิ่งที่สูงลิบลิ่วซึ่งเป็นกับดักที่นักเดินทางจำนวนมากเคยเจอมาแล้ว การโรมมิ่งคือการใช้เครือข่ายโทรศัพท์มือถือของประเทศที่คุณเดินทางไป
และผู้บริการของคุณจะเรียกเก็บค่าบริการจากคุณในอัตราที่แพงกว่าปกติมาก ทั้งค่าโทรออก รับสาย หรือแม้แต่ค่ารับส่งข้อความ แต่ด้วย WiFi Calling ปัญหาเหล่านี้ก็จะหมดไป คุณจะสามารถสื่อสารกับคนรอบข้างได้อย่างไร้กังวล เหมือนกับว่าคุณไม่ได้เดินทางไปไหนไกลเลย เมื่อเราได้ทำความเข้าใจถึงหลักการทำงานและข้อดีเบื้องต้นแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะมาดูเคล็ดลับและวิธีการเปิดใช้งาน รวมถึงใช้ WiFi Calling ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกัน ขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุดคือการตรวจสอบว่าโทรศัพท์มือถือของคุณรองรับ WiFi Calling หรือไม่ โทรศัพท์สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆ ส่วนใหญ่จะรองรับฟังก์ชันนี้อยู่แล้ว ทั้งระบบ iOS และ Android แต่ทางดีที่สุดคือการตรวจสอบในคู่มือโทรศัพท์ของคุณ หรือลองค้นหาข้อมูลรุ่นโทรศัพท์ของคุณบนเว็บไซต์ของผู้ผลิต ขั้นตอนที่ 2 คือการตรวจสอบกับผู้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือของคุณ ว่ามีบริการ WiFi Calling ให้ใช้งานหรือไม่ และต้องเปิดใช้งานบริการนี้อย่างไร บางผู้บริการอาจเปิดใช้งานให้โดยอัตโนมัติ ในขณะที่บางรายอาจต้องการให้คุณเปิดใช้งานด้วยตนเอง ผ่านการตั้งค่าบนโทรศัพท์ หรือติดต่อศูนย์บริการลูกค้าเพื่อขอเปิดใช้งาน โดยปกติแล้ว การตั้งค่า WiFi Calling บนโทรศัพท์มือถือ จะอยู่ภายในเมนูการตั้งค่าสำหรับการโทรศัพท์หรือการเชื่อมต่อเครือข่าย สำหรับผู้ใช้ iPhone คุณสามารถเข้าไปที่การตั้งค่า Settings เลือกโทรศัพท์ Phone จากนั้นเลือกโทรผ่าน Wi-Fi WiFi Calling และเปิดใช้งานฟังก์ชันนี้ได้เลย สำหรับผู้ใช้ Android เมนูอาจแตกต่างกันไปตามยี่ห้อและรุ่นของโทรศัพท์
แต่โดยทั่วไปแล้วจะอยู่ที่การตั้งค่า Settings เลือกเครือข่ายและอินเทอร์เน็ต Network and Internet หรือการเชื่อมต่อ Connections แล้วมองหาเมนูโทรผ่าน Wi-Fi WiFi Calling หรือ VoLTE VoTE VoWiFi แล้วเปิดใช้งาน ในบางกรณีอาจต้องมีการอัปเดตซอฟต์แวร์โทรศัพท์ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด เพื่อรองรับฟังก์ชันนี้อย่างสมบูรณ์ หลังจากเปิดใช้งานแล้ว สิ่งสำคัญต่อไปคือการหาการเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่มีคุณภาพและเสถียร หาก Wi-Fi ที่คุณเชื่อมต่อไม่เสถียรหรือมีความเร็วต่ำ คุณภาพเสียงในการโทรอาจไม่ดีเท่าที่ควร หรือสายอาจหลุดได้ง่าย ดังนั้นควรเลือกเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ของโรงแรมที่มีชื่อเสียง คาเฟ่ที่มีการเชื่อมต่อที่ดี หรือใช้ Personal Hotspot จากอุปกรณ์อื่นหากจำเป็น การทดสอบการโทรสั้นๆ ครั้งแรกหลังเปิดใช้งานก็เป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้แน่ใจว่าระบบทำงานได้อย่างถูกต้อง และคุณสามารถโทรออกและรับสายได้จริง โดยต้องไม่กังวลเรื่องค่าใช้จ่าย นอกจากนี้ควรทราบว่าแม้ WiFi Calling จะใช้ได้ดีกับการโทรส่วนใหญ่ แต่ก็มีข้อจำกัดบางประการ เช่น อาจไม่สามารถใช้ในการโทรฉุกเฉินในบางประเทศได้ หากไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือเลย หรืออาจมีข้อจำกัดในการใช้บริการข้อความ SMS MMS ผ่าน WiFi Calling หากผู้บริการของคุณยังไม่รองรับอย่างสมบูรณ์ ดังนั้น การมีแผนสำรอง เช่น การเตรียมแอปพลิเคชัน VoIP อื่น ๆ ไว้สำหรับการสื่อสารฉุกเฉิน หรือการตรวจสอบข้อมูลกับผู้บริการก่อนเดินทาง ก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้าม การทำความเข้าใจข้อกำหนดและเงื่อนไขการใช้งาน WiFi Calling ของผู้บริการของคุณอย่างละเอียดถี่ถ้วน จะช่วยให้คุณใช้งานได้อย่างมั่นใจ และได้รับประโยชน์สูงสุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของอัตราค่าบริการที่แตกต่างกันไปในแต่ละแพ็กเกจ และแต่ละผู้บริการ บางรายอาจมีแพ็กเกจเสริมสำหรับการโทรระหว่างประเทศผ่าน WiFi Calling ในราคาพิเศษ ซึ่งจะช่วยให้คุณประหยัดได้มากยิ่งขึ้นไปอีก ควรศึกษาข้อมูลเหล่านี้ก่อนออกเดินทางเสมอ ลองมาดูตัวอย่างในชีวิตจริง เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นถึงประโยชน์ของ WiFi Calling สมมุติว่าคุณคือนักธุรกิจคนหนึ่ง ที่ต้องเดินทางไปประชุมที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นประจำ และคุณมีภรรยาและลูกอยู่ที่ประเทศไทย ปกติแล้วการโทรศัพท์กลับบ้านแต่ละครั้ง คุณต้องคอยระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายเป็นอย่างมาก เพราะค่าโรมมิ่งนั้นแพงลิบลิ่ว โทรออกไปแค่ไม่กี่นาที บิลก็พุ่งกระฉูดแล้ว บางทีก็ต้องพึ่งพาแอปพลิเคชัน Line หรือ Facebook Messenger ในการโทรหา แต่บางครั้งก็ต้องการโทรหาเบอร์โทรศัพท์ปกติ เช่น โทรไปธนาคาร โทรไปหาโรงเรียนลูก หรือแม้แต่โทรหาพ่อแม่ที่ไม่คุ้นเคยกับการใช้แอปพลิเคชันเหล่านี้ จนวันหนึ่ง คุณได้ยินเรื่อง WiFi Calling และตัดสินใจเปิดใช้งานกับผู้บริการของคุณที่ประเทศไทย เมื่อไปถึงโรงแรมที่ญี่ปุ่น คุณก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ทันที แล้วลองโทรกลับบ้าน คุณพบว่าโทรศัพท์ของคุณแสดงสัญลักษณ์ WiFi Calling และการโทรออกกลับไปยังเบอร์โทรศัพท์บ้านที่ประเทศไทยนั้น ถูกคิดในอัตราเดียวกับการโทรในประเทศของคุณ ซึ่งรวมอยู่ในแพ็กเกจโทรฟรีที่คุณมีอยู่แล้ว ทำให้คุณสามารถคุยกับภรรยาและลูกได้นานเท่าที่ต้องการ โดยต้องไม่กังวลเรื่องค่าใช้จ่าย คุณโทรไปหาธนาคารได้สบายๆ โทรไปปรึกษาเรื่องลูกกับคุณครูได้โดยตรง ทุกการติดต่อสื่อสารกับประเทศไทยเป็นไปอย่างราบรื่น และประหยัดค่าใช้จ่ายอย่างไม่น่าเชื่อ หรืออีกสถานการณ์หนึ่ง คุณเป็นนักท่องเที่ยววัยรุ่นที่เดินทางไปเที่ยวเกาหลีใต้กับกลุ่มเพื่อน และต้องการติดต่อกับพ่อแม่ที่ประเทศไทยเพื่ออัปเดตเรื่องราวการเดินทาง และแจ้งให้ทราบถึงความปลอดภัย แทนที่จะต้องวิ่งหาซื้อซิมการ์ดเกาหลีใต้ที่วุ่นวาย และต้องแจ้งเบอร์ใหม่ให้ทุกคนทราบ คุณเพียงแค่เปิดใช้งาน WiFi Calling บนโทรศัพท์ของคุณตั้งแต่ยังอยู่ในประเทศไทย และเมื่อไปถึงเกาหลีใต้ คุณก็หา Wi-Fi สาธารณะ หรือ Wi-Fi ของโรงแรมแล้วเชื่อมต่อ คุณสามารถโทร FaceTime กับครอบครัวผ่านเบอร์โทรศัพท์ของคุณได้เลย หรือโทรออกไปหาเบอร์ปกติของพ่อแม่ ได้คิดค่าบริการเท่ากับโทรในประเทศ ซึ่งทำให้การเดินทางของคุณสะดวกสบาย ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายในการสื่อสาร และยังคงเชื่อมต่อกับคนสำคัญได้ตลอดเวลา หรือแม้แต่ในกรณีฉุกเฉิน สมมติว่าคุณเกิดประสบเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันในประเทศจีน คุณต้องการติดต่อสถานทูตไทย หรือต้องการโทรศัพท์หาบริษัทประกันภัยที่ประเทศไทย การพึ่งพา WiFi Calling ในสถานการณ์เช่นนี้ จะช่วยให้คุณสามารถโทรออกไปยังเบอร์โทรศัพท์ปกติเหล่านั้นได้อย่างรวดเร็ว และประหยัดค่าใช้จ่าย โดยต้องไม่เสียเวลาหาซิมการ์ดหรือเครือข่ายโรมมิ่งที่อาจไม่เสถียร นี่คือตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่า WiFi Calling สามารถเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง และช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางได้อย่างไร ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเพื่อธุรกิจ การพักผ่อน
หรือแม้แต่ในสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน ข้อดีและประโยชน์ของ WiFi Calling นั้นมีมากมายจนยากที่จะกล่าวได้หมด แต่เราจะมาสรุปประเด็นสำคัญๆที่คุณจะได้รับจากการใช้เทคโนโลยีนี้ ประโยชน์แรกที่ชัดเจนที่สุดคือ การประหยัดค่าใช้จ่ายได้อย่างมหาศาล อย่างเราได้กล่าวไปแล้ว การโทรผ่าน WiFi Calling เมื่ออยู่ต่างประเทศ มักจะถูกคิดค่าบริการในอัตราเดียวกับการโทรในประเทศ หรือเป็นไปตามแพ็กเกจที่คุณมี ซึ่งถูกกว่าค่าบริการโรมมิ่งแบบปกติอย่างเทียบไม่ติด การเดินทางไปต่างประเทศหลายวันหรือหลายสัปดาห์ คุณอาจประหยัดเงินค่าโทรศัพท์ได้เป็นหลักพันหรือหลักหมื่นบาทเลยทีเดียว ประโยชน์ที่ 2 คือ ความสะดวกสบายอย่างเหนือชั้น คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนซิมการ์ด ไม่ต้องวุ่นวายกับการจำเบอร์ใหม่ ไม่ต้องคอยหาสัญญาณโทรศัพท์มือถือในต่างประเทศ เพียงแค่มี Wi-Fi คุณก็สามารถโทรออกและรับสายได้ด้วยเบอร์เดิมของคุณ คุณสามารถแจ้งเบอร์เดียวให้ทุกคนในครอบครัว เพื่อนร่วมงานและลูกค้าทราบ ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนในโลก คุณก็ยังคงเป็นคนเดิมในสายตาของทุกคน ประโยชน์ที่ 3 คือ คุณภาพเสียงที่ดีเยี่ยม เนื่องจาก WiFi Calling ใช้การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตในการส่งข้อมูลเสียง หากคุณมีการเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่เสถียรและมีความเร็วเพียงพอ คุณภาพเสียงที่ได้จากการสนทนาจะคมชัด ไม่กระตุก และปราศจากเสียงรบกวน ซึ่งดีกว่าการโทรผ่านเครือข่ายโทรศัพท์มือถือในบางพื้นที่ที่สัญญาณไม่ดี ประโยชน์ที่ 4 คือ การเข้าถึงที่ครอบคลุม WiFi Calling ช่วยให้คุณสามารถโทรออกและรับสายได้ในพื้นที่ที่สัญญาณโทรศัพท์มือถืออ่อนหรือไม่ถึง เช่นภายในอาคารสูงๆ ชั้นใต้ดิน หรือแม้แต่บนเครื่องบินบางลำที่มีบริการ Wi-Fi คุณจะยังคงสามารถสื่อสารได้ แม้ในสถานการณ์ที่เครือข่ายโทรศัพท์มือถือเข้าไม่ถึง ทำให้คุณไม่พลาดการติดต่อที่สำคัญ ประโยชน์ที่ 5 คือ ความน่าเชื่อถือและความปลอดภัย การโทรผ่าน WiFi Calling นั้นมีความน่าเชื่อถือสูง เพราะพึ่งพาเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่มีอยู่ทั่วโลก และในแง่ของความปลอดภัย ผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือของคุณ จะมีการเข้ารหัสข้อมูลเสียง เพื่อปกป้องความเป็นส่วนตัวในการสนทนาของคุณ ซึ่งให้ความรู้สึกมั่นใจได้มากกว่าการใช้แอปพลิเคชัน VoIP บางตัวที่ไม่รู้จักที่มาที่ไป ประโยชน์ที่ 6 คือ การใช้ชีวิตแบบไร้รอยต่อ คุณสามารถส่งและรับข้อความ SMS MMS ได้ตามปกติด้วยเบอร์เดิมของคุณ หากผู้ให้บริการรองรับ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับหลาย ๆ คนที่ใช้ SMS ในการยืนยันตัวตน OTP หรือรับการแจ้งเตือนต่าง ๆ จากธนาคารหรือบริการอื่น ๆ นอกจากนี้ยังช่วยให้คุณสามารถรักษาการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันที่ผูกกับเบอร์โทรศัพท์ของคุณได้ โดยไม่ต้องสลับซิมการ์ด การใช้ WiFi Calling ไม่ใช่แค่เรื่องของการประหยัดค่าใช้จ่ายเท่านั้น แต่ยังเป็นการเพิ่มความอุ่นใจและอิสระในการเดินทาง การรู้ว่าคุณสามารถเชื่อมต่อกับโลกภายนอกได้เสมอ ด้วยเบอร์โทรศัพท์เดิมของคุณ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ เป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้สำหรับนักเดินทางทุกคน คุณจะสามารถมุ่งเน้นไปที่ประสบการณ์การเดินทางของคุณได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการสื่อสารและค่าใช้จ่ายที่อาจบานปลายอีกต่อไป สรุปแล้ว WiFi Calling หรือ VoWiFi คือกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกอิสระในการสื่อสารให้แก่นักเดินทางทุกคน เป็นเทคโนโลยีที่เรียบง่ายแต่ทรงประสิทธิภาพ ที่ช่วยให้คุณสามารถโทรออกและรับสายด้วยเบอร์โทรศัพท์เดิมของคุณได้ทุกที่ทั่วโลก เพียงแค่มีการเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่เสถียร ข้อคิดสำคัญที่เราควรจำไว้คือ การเดินทางไปต่างประเทศไม่ควรเป็นอุปสรรคในการเชื่อมต่อกับคนที่คุณรัก หรือในการติดต่อธุระสำคัญอีกต่อไป ด้วย WiFi Calling คุณสามารถตัดความกังวลเรื่องค่าโทรศัพท์โรมมิ่งที่เคยเป็นฝันร้ายไปได้เลย การเตรียมความพร้อมก่อนเดินทางด้วยการตรวจสอบโทรศัพท์ การสอบถามผู้บริการเครือข่าย และการเปิดใช้งานฟังก์ชันนี้ให้เรียบร้อย จะเป็นสิ่งเล็กๆ น้อยๆที่จะสร้างความแตกต่างอย่างมหาศาลในการเดินทางของคุณ อย่าปล่อยให้โอกาสดีๆนี้ผ่านไป ตรวจสอบกับผู้บริการของคุณวันนี้ว่าคุณสามารถใช้ WiFi Calling ได้หรือไม่ และเริ่มประหยัดค่าโทรศัพท์ต่างประเทศได้ทันที
เพราะการสื่อสารที่ดีไม่ควรมีค่าใช้จ่ายที่แพงเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อโลกเชื่อมถึงกันได้ง่ายดายเพียงปลายนิ้วสัมผัส และ WiFi Calling นี่แหละ คือตัวช่วยที่จะทำให้การสื่อสารระหว่างประเทศของคุณเป็นเรื่องที่ง่าย ประหยัดและราบรื่น ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหนในโลกใบนี้ จงเดินทางอย่างมั่นใจ และเชื่อมต่อกับคนที่คุณรักได้อย่างไร้กังวลเสมอ